ตามีจริงหรือเปล่า เกิดหรือเปล่า ถ้ามีจริงก็ต้องเป็นธรรมะ แล้วก็เป็นอนัตตาด้วย แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนะคะ ละเอียดยิ่งขึ้นจนกระทั่งรู้ว่าหนึ่งสิ่งที่เกิดเนี่ยอาศัยปัจจัยอะไรบ้าง ไม่ใช่เพียงหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้น เพื่อค่อยๆเข้าใจขึ้น เข้าใจขึ้น เข้าใจขึ้นในขั้นการฟังนะคะ จนฟังและสามารถที่จะค่อยๆละคลายความติดข้องด้วยความไม่รู้และความเห็นผิด จนกว่าปัญญาอีกขั้นหนึ่ง สติสัมปชัญญะมีปัจจัยเกิดโดยความเป็นอนัตตา เหมือนเห็นเดี๋ยวนี้ค่ะ เกิดโดยความเป็นอนัตตา ได้ยินเดี๋ยวนี้ก็เกิดโดยความเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นปัญญาที่เป็นสติสัมปชัญญะขณะนั้นนะคะ ก็เกิดขึ้นโดยความเป็นอนัตตา แต่ต้องมีการฟังที่เข้าใจมาก่อน คือปริยัติ ไม่ใช่ไม่มีเลย ไม่รู้อะไรเลย ไปสำนักปฏิบัติ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ประมาทในพระคุณของพระองค์หรือเปล่า พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาคุณ ไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วก็ไปทำ แล้วจะรู้อะไร นอกจากเข้าใจผิดนะคะ คำไม่จริงทุกคำ ทำลายคำจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจผิด กล่าวตู่คำของพระองค์ และไม่เข้าใจนะคะ หันหลังให้พระองค์ ไม่มีทางจะกลับมาอีกเลย ถ้าไม่เข้าใจให้ถูกต้อง แม้ว่าจะเคยผิดมาแล้วนะคะ แต่พอฟังก็สามารถจะรู้ได้ ปัญญาสามารถเข้าใจถูกได้ ปัญญาคือความเห็นที่ถูกต้อง ความตรงว่าอะไรถูกอะไรผิด เพราะฉะนั้นปัญญาก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งนะคะ ละความไม่รู้และความเห็นผิด และกิเลสตามลำดับขั้น ถ้าไม่ใช่ความเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มี ไม่มีทางที่จะไปดับกิเลสได้เลย เพราะฉะนั้นขันติเป็นบารมีหรือเปล่าคะ ความอดทน วิริยะความเพียรเป็นบารมีหรือเปล่า เราทำหรือเปล่า หรือมีปัจจัยเกิด เห็นไหมคะ ถ้าไม่ตรงอย่างนี้ก็ไม่ใช่บารมี ต้องมั่นคงจริงๆว่าไม่มีใครทำได้เลย เป็นธรรมะ ค่อยๆเข้าใจความหมายของธรรมะ แล้วก็ค่อยๆเห็นความเป็นอนัตตาของธรรมะเพิ่มขึ้น การกระทำทุกอย่างนะคะ ต้องสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ ประมาทไม่ได้เลยว่าลึกซึ้ง ต้องเข้าใจทีละคำ แม้แต่คำว่าธรรมะ ปริยัติ ปฏิปัตติ ปฏิเวทะ สัจจญาณ กิจญาณ กตญาณ ทรงแสดงไว้ครบถ้วนค่ะ ไม่ให้หลงทาง ไม่ให้เข้าใจผิด ทางหลงง่ายไหมคะ เพราะไม่รู้ กำมือเดียวนี้ใหญ่หรือเล็กแค่ไหนคะ 45 พรรษาที่ทรงแสดงกี่คำ และกำมือไหนจะไปกำได้ แค่กำมือเดียว
นี่แหละครับเพราะว่าความผิวเผินที่ไปได้ยินแวบๆนะฮะจากข้อความในพระไตรปิฎกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเปรียบเทียบนะครับว่า ใบไม้ทั้งป่าเนี่ยเยอะมากเลยแต่ใบไม้ที่ ในพระหัตถ์เนี่ยกับมือเนี่ยก็เล็กน้อยเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงแสดงสิ่งที่เป็นจริงเนี่ย ในส่วน ที่ เหมือนกับใบไม้กำมือเดียวครับกราบเรียนท่านอาจารย์ว่าใบไม้กำมือเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงคือยังไง
ค่ะ ใบไม้สองสามใบ นะคะ ฟังอย่างนี้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วหรือยัง รู้จักแค่ไหน แค่ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา สองสามใบหรือยังคะ ยังอีก กว่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะแล้วใครล่ะ จะถึงความเข้าใจพระปัญญาซึ่งประดุจใบไม้ในป่า แม้ท่านพระสารีบุตร เป็นอัครสาวกนะคะผู้เลิศในทางปัญญา ปัญญาเท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนที่จะสรรเสริญพระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง ปัญญานั้นจึงสามารถที่จะล่วงรู้ถึงปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเพียงฟังแค่นี้รู้ไหม ว่าการตรัสรู้ไม่ใช่เพียงแค่คิดเอาแล้วมาบอก แค่ขณะนี้เป็นธรรมะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ใช่เลยค่ะ พระปัญญาคุณนะคะที่บำเพ็ญ นานเท่าไหร่ ตั้งแต่ได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทรงพระนามวทีปังกรว่าอีก4อสงไขยแสนกัป จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม คนในยุคนั้นนะคะอีก4อสงไขยแสนกัปเนี่ยเบิกบาน ถึงเขาไม่สามารถที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะในสมัยพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาก็ยังมีโอกาส ที่จะได้ เข้าใจธรรมะนะคะในสมัยของพระสมณโคดมได้ ซึ่งกว่าจะถึงสมัยของพระองค์ที่ได้ตรัสรู้นะคะ พระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ได้พบพระพุทธเจ้า24พระองค์ และการที่พระเจ้าแต่ละพระองค์จะบังเกิดขึ้นตรัสรู้ความจริงเนี่ยนานเท่าไหร่ ต้องศาสนาคำสอนของพระองค์ หนึ่งอันตรธานไปหมดไม่เหลือเลย มิฉะนั้นก็ยังเป็นสาวกตราบใดที่พระธรรมยังดำรงอยู่นะคะก็ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นสาวกแต่เมื่อใดที่หมดแล้วว่างแล้ว ก็เป็นสมัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าระหว่างที่ยังไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะคะไม่ใช่สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงพยากรณ์ว่าคนโน้นจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือคนนี้จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่มีใครรู้เลย ปัญญาของใครระดับไหน เหมือนความคิดของแต่ละคนเดี๋ยวนี้ใครรู้ เห็นไหมคะแค่นี้ยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นความหลากหลายมากของธรรมะแต่ละหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้นะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นสาวก ไม่ใช่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคือเป็นผู้ที่แม้ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่การสะสมบารมีคือความเข้าใจ พร้อมทั้ง ความเพียรด้วยอะไรทุกอย่างที่ได้บำเพ็ญมาแล้วเนี่ยถึงเวลาที่จะรู้ห้ามไม่ได้เลยค่ะจะรู้สมัยไหนเพราะฉะนั้นแม้ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีผู้ที่สะสมบารมีที่ถึงความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้เอง เพียงแค่เห็นกำไลมือสองอันหรือสามอันก็ตามแต่นะคะกระทบกัน เห็นถึงการที่ว่า ถ้าไม่มีซะเลยจะดีไหม ค่ะปัญญาระดับไหนคะเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันธรรมดาเนี่ย ปัญญาที่ได้สะสมมาแล้วสามารถที่จะเข้าถึงความจริงถึงที่สุดได้ตามระดับขั้น เพราะฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้านะคะ ก็ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแต่จะเป็นไหม หรือว่าแค่สาวกก็ แสนยาก นะคะเพราะว่ามีตั้งแต่พระอัครสาวกพระมหาสาวก จนกระทั่งถึงสาวกธรรมดา ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษที่จะกล่าวถึงเพราะมากมายเหลือเกินนะคะแต่ก็กล่าวถึงเฉพาะผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีถึงความเป็น พระอัครสาวกหรือว่าพระมหาสาวกเนี่ยค่ะก็เป็นชีวิตธรรมดาขอให้รู้ว่าคือธรรมะหรือธาตุ ถ้าเราไม่ใช้คำว่าธรรมะนะคะเราใช้คำว่าธาตุหรือธาตุก็ได้เพราะ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงสิ่งที่มีจริงมีลักษณะที่ปรากฏว่ามีจริงๆอย่างเสียงอย่างเนี้ยใครจะบอกว่าไม่มีพอได้ยินก็ได้ยินเสียงเสียงมีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีลักษณะที่ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เสียงต้องเป็นเสียง เป็นอื่นไม่ได้เลย มีลักษณะเฉพาะ แข็งเป็นเสียงไม่ได้ ใครเปลี่ยนแข็งให้เป็นเสียงได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เป็นปรมัตถธรรม